กันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้คือเราจะมาบอกว่าถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ เราจะทำคลิปมีสาระนะครับ ถ้าคลิปได้ไม่ได้ลงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องที่ผมถ่ายเป็นมือถือนะครับ แล้วเพียงมือถือความจำเต็มนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรแบบนี้นะครับทุกคนคงเข้าใจนะครับ ถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นผมจะทำให้คลิปนะครับมีสาระเพิ่มขึ้นเข้าใจไหมครับ ก็คือผมจะให้ทุกคนนะครับ คือผมถ้าผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะทำคลิปมีสาระ แล้วก็ผมจะไม่ทำคลิปแบบนี้อีกเลยนะครับ ผมก็คือผมจะทำคลิปที่แบบ พูดจริง เช่นผมจะแจกเพจ Free Fire อะไรแบบนี้ผมก็จะทำลิงก์ให้โอ้ไม่ใช่ผม ก็จะทำให้นะครับ ก็จะแจกจริงด้วยนะครับ เอ่อนะครับผมจะพูดจริงทำจริงแล้วนะครับผมแล้วก็ ส่วนการแจกเพชรอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะทำจริงนะครับ แค่ขอให้ผู้ติดตามตอนนี้ผู้ติดตามเราอยู่ยังทำอะไรยังไม่ได้นะครับ ก็ผมก็จะทำให้มีสาระนะทุกคนก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็บ๊ายบายนะ